แล้วเป็นไงเรื่อง วัคซีนเป็นไงบ้าง
วัคซีนก็คือ
ฉีดกันไหมยังเนี่ย
กู ไปได้เข็มนึงแล้วนะแอสตรานะประมาณเดือนปลายปลายเดือนมีนา
เด็กๆอ่ะ เด็กๆยังไม่ได้ฉีดเลยมั้ง
แล้วเข็มที่สองอาทิตย์หน้า ก็โอเคก็ ส่วน เพราะว่า50 plus นี่แอสตรากันหมดนะที่เหลือก็ไฟเซอร์ก็มีแค่สองตัวไม่ต้องคิดมากเลย
อืม อ๋อโอเคซึ่งมีสิทธิ์เลือกไหมมีสิทธิ์เลือกป่ะ
<laughs> ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เพราะนะ
เขากำหนดยังไงว่าคนไหนจะต้องเป็นแอสตราคนไหนจะต้องเป็นไฟเซอร์
ตอนที่กูนั่นใหม่ๆนะเว้ย ตอนที่มาใหม่ๆฮะมันบอกช่วง50 plus 50 plus
อืม 50 plus โอเค
ขึ้นไป ก็จะเป็นแอสตราอย่างเดียว นะ
อ๋อโอเค
ต่ำกว่า 50เป็นไฟเซอร์นะพ
อ่าโอเค
อมาเดือนกรกฎา60 plus แอสตรา ต่ำกว่านั้นไฟเซอร์หมด
อืม
คือก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่า60 plus อย่างเดียวก็คือแอสตรา หลังจากนอกนั้น
แต่เรา แต่เราเข็มที่หนึ่งเราแอสตราไปแล้วนี่เข็มที่สองก็จะเป็นอะไร
แอสตราเหมือนกัน
โอเคถ้าเป็นแอสตราหน่แรกก็เป็นแอสตราต่อไปถูกป่ะ
แอสตราแต่ว่ามัน 3 เดือนนะต้องรอ3
อืม
เดือนแต่ถ้าไฟเซอร์ 3 อาทิตย์
อืมโอเค
ไฟเซอร์แค่3 อาทิตย์
ไฟเซอร์ก็ฉีดสองเข็มเหมือนกัน
สองเข็มแต่ว่าระยะเวลาเข็มที่สองคือ3 อาทิตย์
จะแค่3 อาทิตย์สั้นกว่า
สั้นกว่าใช่ใช่
มีคุยกันถึงเรื่อง booster ยังเข็มสาม
ไม่มีไม่มีที่นี่จะไม่ค่อย
จบแค่สองอันพอ
ไม่ค่อยมีประเด็นเหมือนกับที่เมืองไทยกูเวลาตอนนี้กูก็ดูอ่านข่าวทาง Facebook ทาง ไทยรัฐอะไรเงี้ยก็มี
อืม
แบบ อะไร
เอาเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามอะไรก็ว่ากันไป
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามมั่งแล้วก็มีหลายขนานเต็มไปหมดเนี่ย แล้วก็
มี mix มีไฮบริด
ทะเลาะ เห็นก็บางทีก็ทะเลาะกันแค่ยี่ห้อไหนดีอะไรสารพัดเต็มไปหมดกูก็ทางเราก็มา
ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
เออทางเรามันไม่มีเคสอย่างนี้ก็เลยพออ่านแล้วก็งงๆเหมือนกันเอ๊ะ ทำไมเหมือนกับว่าเราแบบ ไม่มีข้าวกินแล้วจะมาเลือกอาหารทำไมใช่ไหม
อืมอืม มันก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วแต่ประเทศนะเนอะในการบริหารจัดการเรื่องของวัคซีน
อืม อืม อืมอืมอืม
พอดีใน ที่ประเทศไทยก็อาจจะ จำเป็นที่ต้องใช้ ซีโนแวค
อืมอืม
ในเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็
อืม
ส่วนที่เป็นแอสตราก็จะเพิ่งมาเพราะฉะนั้นก็ยังมีประเด็นว่า
อืม
จะ ทำยังไงจะ mix กันยังไง
อืม
เพราะว่าหลายๆคนก็ฉีด ซีโนแวคไปสองเข็มแล้วก็มีการไปตรวจภูมิซึ่ง
อืม
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะภูมิก็ไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะต้องมีเข็มสามที่เป็นแอสตราที่เป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีคุณภาพที่เชื่อถือได้มากกว่า
อืม อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นก็
อืม
เลยทำให้ประเทศมันก็ยังวุ่นวุ่นวายๆอยู่นะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนยังบริหารจัดการไม่ลงตัว
อืม นะ อืมก็ ทำไงได้นะ เรา
อ่ะก็
เราก็ไม่รู้จะทำไงก็คือแล้วแต่รัฐบาลเขาบอกเอาไงก็เอากันกูไม่คิดมากอะนะเอาไงก็เอากัน
อ่า ใช่
ปิดก็ปิดไปปิดเมืองอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างล่าสุด ที่ออสเตรเลียสถานการณ์เป็นไงบ้าง
เกี่ยวกับด้านไหนเอ่ย
เอาที่ PERTH ที่ PERTH ที่ PERTH
ที่ PERTH ปกติมากที่กูส่งรูปไปให้มึงดูก็คือว่า อ่า
อ่า
คือหน้ากากก็ไม่ต้องใส่ชีวิตก็ดำเนินอย่างปกติแต่ยังต้องใส่
ตอนนี้ออกไปข้างนอก ออกไปนอกบ้านนี่ยังต้องใส่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่มานานมากแล้ว ไม่ใส่มานานมากแล้ว
ไม่ใส่มานานมากแล้วเหรอโหน่าอิจฉาว่ะ
มานานมากแล้ว แล้วก็
เพราะว่ามันเป็นศูนย์ถูกไหม
ศูนย์แล้วก็แต่ว่าไม่ปิดเมืองจริงๆปิดเมืองจริงๆก็คือว่า
อืม
จะไปซิดนีย์ไปเมลเบิร์นไปได้นะแต่ว่า อยู่กลับมาไม่ได้อะอยู่ถ้าอยู่กลับมาต้องมีแบบแต่ test แล้วก็เขาเรียกอะไร อ่า
กักตัว
quarantine 14 วันอะไรสารพัดแล้วก็ต้องมีเหตุผลด้วยว่ากลับมาทำไม
อ่า อ๋อแล้วตอนออกไปอ่ะต้องมีเหตุผลไหม
อืม ออกไปก็คง
ว่าจะออกไปทำไม
ต้องมีเหตุผลอ่ะแต่ต้องไปทำงานเยี่ยมยงเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยแต่ว่ากลับเข้ามาคงแบบจะเจอหนักหน่อยเหตุผลอะไรแล้วก็ต้อง test
ก็คือ เวลาออกกับเวลากลับเข้ามาจะต้องแจ้ง
ใช่ใช่มันมีฟอร์ม
ทางหน่วยงานราชการอย่างชัดเจนถูกป่ะ
ชัดเจนมันมีฟอร์มกรอกในออนไลน์เลย
อ่า
ทุกคนนะว่าจะมีแอปไม่เหมือนเขาเรียกอะไรอะเป็นแอปเขาเรียก safety app นะแอปตัวนี้จะมีข้อมูลทุกอย่างอะไรของทุกคนเลยนะเว้ย
อ่าฮะ
สมมติมึงจะไปร้านอาหารนี่มึงก็ต้องสแกนปิ้งปิ้งถ้าไม่ได้ยินเสียงปิ้งแม่งไอคนเสิร์ฟแม่งมองก่อนเลยไม่ได้ยินเสียงปิ้งเว้ย
อืม
แม่งมาดักหน้าใหม่มาสแกนใหม่อะไรอย่างงี้
อ่าโอเค อ่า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 
นะ เออ
เท่ากับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยว่าเราไปไหน
ถูกต้อง
แล้วเราไปเช็คอินที่ไหนบ้าง
ใช่ใช่มันรู้หมดเลย
รวมถึงถ้าเราจะออกนอกพื้นที่
อืม
เราก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ตัวเดียวเลยจบเลยไหม
ไอ้มันมีอีกตัวหนึ่งถ้าไปเดินทางไปต่างจังหวัดอีกรัฐหนึ่งมันจะมีเขาเรียก G2G อีกฟอร์มหนึ่งนะมันก็จะลิงก์กับไอ้
อืม
Safety App ตัวเนี้ย แล้วทีนี้
อืม
เขาก็จะรู้เลยว่า ไอ้มึงก็กรอกฟอร์มในมือถือเลยไอ้แอป G2G เนี่ยว่าไป
อืม
ตรวจเมื่อไหร่อะไรยังไงฉีดวัคซีนมากี่เข็มแล้วทีนี้เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ต้องไปหาไอ้เขาเรียกอะไรอะ ต้องไม่ต้องรอใบ certificate อะไรอ่ะนะทุกอย่าง
เออทำไงบ้าง
มันมี ที่ออสเตรเลียนะมึงจำได้ตอนที่มึงเคยอยู่เนี่ยมันมี Medicare Bank นึกออกปะ
อ๋อใช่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 
เดี๋ยวนี้นะว่า Medicare Bank เกี่ยวแล้วก็ tax file number จำได้มันมีภาษีตัวเองเวลามึงทำงาน แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันเขาเรียกว่า
อืม
MyGov MyGov GOV
อ่าฮะ
ทุกคนมีหมดเลยนะเว้ยนะ
อ่า
แล้วทีนี้พอมันเปิดแอป MyGov เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของตัวเองมีไอเกี่ยวกับ Medicare วันนี้ไปหาหมอที่ไหนมาเคลมเคลมได้กี่เหรียญ
อ๋อโอเคโอเค
เคลมได้กี่เหรียญและในตัวเนี้ยมีทั้งภาษี
อ่าฮะ
เกี่ยวกับตัวใหญ่ๆเลยเกี่ยวกับร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ใน MyGov
อืม
นะพอเข้าไปใน
อืม
Medicare เนี่ย MyGov เนี่ยมันก็มีตัวอ่านข้อมูลไปฉีดวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็มที่ไหนอะไร
อืม
กึบแล้วก็กด PDF เป็น Certificate ออกมาอยู่ในนั้นหมดเลย
อ๋อโอเค
อ่า นะ
เจ๋งว่ะน่าอิจฉาจริง
นั่นคือ MyGov ที่เพราะว่าทุกคนต้องมี Medicare ตั้งแต่ต้นใช่ไหมมันก็เลยเข้าง่าย
ๆอืม
นะอ่า
อืม เพราะถ้าพูดถึงระบบเนี่ยมันเอื้ออำนวยมันมีทั้ง เรื่องของแอปพลิเคชันที่มันลิงก์กัน
ใช่ใช่
มันมีเรื่องของมาตรการที่มันค่อนข้างจะ strictly หน่อย
อืม
ถูกไหมแล้วก็ในขณะเดียวกันประชาชนก็
อืม
ให้ความยอมรับ ในเรื่องของการปฏิบัติตามโดยที่ไม่มีข้อแม้ถูกไหม
แต่ก็มีส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการฉีดวัคซีน
ก็น้อย
นะ
แล้วทำไงมีประท้วงประเทิงเลยไหม
มีประท้วงส่วนมากก็
อืม
คงที่ซังซิดนีย์จะเป็นกลุ่มใหญ่เลย ก็เห็นใจเขาอะเขาคงอึดอัดอ่ะเขาโดนล็อกดาวน์มานานแล้วคงอึดอัดอ่ะ
อ๋อ
นะ
เครียดเครียด
เครียด ซิดนีย์กับเมลเบิร์นนะเว้ย รวมล็อกดาวน์ on off on off นะเว้ย ทั้ง2 ปีที่ผ่านมา202
เออ
วันเมื่อวานเนี่ย
202 วันก็ on on off off
เกือบปี on on off บวกกันไป202 วันเขาโอ้โหถ้าเป็นบ้านเรา202 วันแม่งก็อึดอัดเหมือนกันนะ นะเออ คือซิดนีย์เมลเบิร์นนี่ออกไปข้างนอกใส่หน้ากากตลอดใส่หน้ากากตลอด นะ
อืม
อืม ก็แล้วก็มีกลุ่มเล็กๆก็พูดถึงก็ประมาณอาจจะเป็นร้อยอะนะที่ไม่เห็นด้วย
คือ อืมอืมอืม
เกี่ยวกับวัคซีนนะ แล้วก็เดินประท้วงกันนู่นนี่อะไรคือ เราควรจะมีอิสระในตัวเองที่จะฉีดหรือไม่ฉีดอะไรสารพัดจะเอา
อืม
ก็เราก็ไม่เห็นด้วยนะก็แล้วแต่นะแต่ที่กูไม่พอใจก็คือว่า พวกประท้วงเนี่ยไม่ใส่หน้ากาก
อืม
แล้วก็
ซึ่ง
แล้วเป็นช่วงล็อกดาวน์ที่ซิดนีย์แล้วก็ออกมาประท้วง
อืม
ตรงนั้นไม่น่าเลยมัน
กำลังพีคเลยใช่ไหม
ไม่น่าทำไม่น่าเขาน่าจะคิดหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เออ
ก็เขา
อืม
keep it to yourself <laughs> กูเข้าใจมึงแล้ว
ก็ในเมื่อเขา
กูเข้าใจมึงแล้ว keep it to yourself
ก็ในเมื่อเขาไม่เชื่อไม่เชื่อถึงการเขาเรียกว่าอะไรนะเขา บอกเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหม
ใช่ว่า
เออ
อะไรอย่างงี้ว่าจะต้องฉีดวัคซีนทำไมอะไรอย่างงี้ฮะแต่ทีนี้
อืม
บอกตามตรงนั้นที่ออสเตรเลียนะกฎหมายยังไม่เคร่งครัดเหมือนกับทางฮ่องกงเกาหลีใต้อะไรนะว่าคือเห็นชัดๆเลย
อืม
ว่าแบบ
อืม
discrimination แหละก็คือคุณฉีดยาอย่างคุณไม่ฉีดอยู่อีกโซนหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้นะ ฉีดสองเข็มอยู่อีกโซนหนึ่ง
อืมอืม
คุณจะบินได้คุณต้องฉีดสองเข็มคุณก็อีกคุณคือมันจะค่อยๆ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมึงเคยดูดิ
อืมโอเค
มันจะค่อยบานปลายไปเรื่อยๆหนังกูว่าในอนาคตนะ
เข้าใจ
ไม่ใช่แค่แอปอย่างเดียวอะนะ คือฉีดสองเข็มหรือยังคุณฉีดสองเข็มคุณนั่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เห็น
เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
คือถ้าเป็นถึงขนาดนั้นมันก็
อืม
เห็นวันนั้นฟังข่าวเห็นบอกมีประเทศอะไรนะที่ว่าจะออกมาตรการแบบนี้เหมือนกันน่าจะเป็นอเมริกาหรือเปล่าที่ว่าถ้าคุณ ผ่านวัคซีนไปแล้วสองเข็ม
อืม
คุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะนั่งกินข้าวหรือว่าตามนโยบายที่เขาให้นะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณก็อาจจะไม่มีสิทธิ์เต็ม100%เหมือนที่เค
อืมอืมอืม อืม
ยเป็นอ่า
อืม แล้วที่ PERTH ก็มีประกาศแต่อันนี้ก็คือเข้าใจเขาอะ ห้าบริษัทห้าบริษัทประกาศนะไว้ที่ PERTH นะ เกี่ยวกับเขาเรียกว่า essential อะพวกโรงพยาบาลพวก
อืม
ทำงานอีกคนแก่เงี้ยห้าบริษัทใหญ่ๆประกาศเลย
เออ
ไม่มี no jab no job ไม่บอกงี้เลย ไม่มีวัคซีนไม่มีงาน
อืม
เขาคือเขาไม่เขา กฎหมายมันไม่บังคับให้คุณต้องฉีดไงเขาก็เลยเป่า สร้างสร้างกฎในบริษัท
อืม
ว่า
แต่
เพราะ เพราะว่าในบริในในในวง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 จรของบริษัทเขาอะนะ มันเกี่ยวกับทำงานที่โรงพยาบาลอาจจะเป็น cleaner อาจจะเป็น security ที่ว่าอยู่ด่านหน้าตลอดอยู่ด่านหน้าตลอดนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วบางคนที่บอกไม่เชื่อไม่เชื่อกลุ่มเนี้ยนะไม่เชื่อวัคซีนอะไรเงี้ย ก็คือ เราไม่มีงานให้คุณถ้าคุณไม่ฉีดป้องกันตัวเอง
ถึงณวันนี้เนาะก็เท่ากับว่า
อืม
ใน PERTH เนี่ย ถือว่าrecovery กลับมาได้ค่อนข้างดี
ถ้าพูดตรงๆเลยนะ
ธุรกิจก็เดินไปได้
ถ้าพูดตรงๆที่เมือง
อืม
PERTH รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียเป็นรัฐ ที่ตอนนี้คือเศรษฐกิจดีที่สุดในประเทศออสเตรเลีย
อืม
ก็แน่นอนก็คือมันไม่มีโควิดเนี่ยแล้วก็คนก็ออกไปไหนไม่ได้ก็หลายๆอย่าง
อืม อืม
ทุกคนที่เคยอยู่ในเมืองนี้ก็กลับมาอยู่หมด แล้วก็คือ
<laughs>
แน่นอนมึงเพื่อนกูนะเว้ยเพื่อนกูทำก่อสร้างด้วยเออแต่มันสร้างบ้าน
ใช่ใช่ เออ
สร้างบ้านนะไปตีกอล์ฟพวกมันเงี้ยมันก็บอก ตั้งแต่ทำธุรกิจมา15 ปีด้วยปีที่แล้วกับปีนี้เป็นปีที่ยุ่งที่สุดยุ่งที่สุดเลยงานเยอะที่สุด
อืม ยุ่งที่สุดงานเยอะที่สุด
เพราะว่าคนอยู่
ก็หมายถึงธุรกิจดี
ปลูกคืองานก่อสร้างบูมที่สุดเลย ก็คือคนมันกลับมาเยอะมากที่อยู่ก็ไม่พอ
อืม
นะแล้วทีนี้รัฐบาลเขาก็มีการช่วยเหลือในการก่อสร้างบ้านเขาก็ช่วยมา3-4 หมื่นเหรียญต่อหลังอะไรเงี้ยก็ทำให้
อ๋อ อือฮึ
คนอยากจะปลูกบ้านนะเพื่อให้
อืมอืม
เศรษฐกิจมัน flow ไปอีกทางด้านก่อสร้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็สรุปแล้ว นะบ้านไม่พอ ค่าบ้านให้คน คนก็ปลูกเพราะมึงคิดดูคนกลับมาแสนคนนะเว้ย ฮะกลับ
โอ้โหแสนคน
แสนคนนะเว้ยเป็นแสนแสนกว่าเนี่ยคือ
เออ
ปีที่แล้วนี่กลับมาจากต่างประเทศกันหมดเลยเพราะว่าที่ PERTH มันปลอดภัยที่สุดใช่ไหมกลับมาหมดเนี่ย
อืม
ซิดนีย์เมลเบิร์นก็ตีกรถกลับมากันหมด
คุยกันมาเนิ่นนานแล้ววันนี้
ได้ได้ได้
thank you มากสำหรับข้อมูลที่แชร์กันวันนี้
อืม
เดี๋ยวกลับไปดูกอล์ฟแล้ว
นะ ดูกลับไปดูกอล์ฟต่อนะเว้ยเอ้ยดีใจมากขอบใจมากนะเออที่คิดถึงกัน
เชียร์กอล์ฟต่อ ดีใจมากที่ได้คุยกับเพื่อนนานๆคุยกันทีแล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีเรื่องมีการซูมกลุ่มอีกทีเดี๋ยวจะแจ้งบอกไป
อืม ได้ได้งั้นเดี๋ยวหาประเด็นใหม่ๆคุยกันแบบสนุกสนุกกันนะเที่ยวหน้า
อ่า ตอน ได้ได้ได้มีอะไรใหม่ๆก็มาเล่าสู่กันฟังนะ
อ่า นะคงจะ
โอเคเพื่อน take care take care
โอเคขอบใจมากเพื่อนแล้วเจอกัน
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน
แล้วคุยกันใหม่
โอเคหวัดด
โอเคสีวัสดี